สวัสดีครับ งานเลี้ยงมาอีกแล้ว เกี่ยวหญ้าให้งัวคือเก่า นี่ น้องใบกล้วย เพิ่งแต่งสวยให้ เพิ่งขุดเขาให้มื้อวานนี่เอง สวยงามเลย เป็นสาวงามแล้ว นี่นางใบไผ่ กำลังกินหญ้าอยู่ ง่อมง่อมง่อมคือกัน กินหลายๆ ลูก กินหลายๆ ใบไผ่ สาวใกล้ผสมแล้ว อีกบ่โดนคงสิได้ผสมนะ สายโบด เท่าโบด นี่ แม่งามตา งามตาเอ้ย กินหลายๆ เด้องามตา กินหลายๆ ลูก กินหลายๆ ลูกสิได้สมบูรณ์แข็งแรง นี่นางหนึ่ง นางต้นกล้วย เอาหญ้าให้กิน กำลังกิน มีความสุขเลย ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ การติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ